ก็ต้มบ่ทันลงหม้ออยู่
ต้ม
วางไหนแต่บ่มี
เอามาจักโลมื้อนี้
สี่
ว่า อย่าว่าตลาดไอ้นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับตลาดนี่
ข้าวเหนียวน้ำหมูปิ้งเด้อ ข้าวเหนียวนะ
ตลาดนาสมัยเด้อครับเด้อ ตลาดนาสมัย ต้ม ขนาดต้มยังบ่ทันเอาลงอยู่ว่าซั่น มาไวแท้ว่าซั่น ก็ขี่กายเป็นคุ้นๆ ว่า เอ๊ะ ขี่กายเป็นคุ้นๆ ว่าร้านแม่กรว่านี่ว่าซั่น เลยพากันจอดพี่น้อง ต้ม 20 โล แม่นบ่
แม่น
เออ ตอนเปียๆ ตอนหมู่เจ้าเฮาสิซอยคือสิแซ่บเนาะ
มันก็ต้มเปื่อยมาแล้ว หมูอุ่นซื่อๆ เนี่ย
เออ ต้ม 20 โลพี่น้อง เดาบ่ผิด แต่ว่าเบิดคู่มื้อ เออ โอ้
น้องๆ บ้านเฮาอยู่ดิ
แม่นบ่
แม่น บ้านเฮาเบิด 25 อันนี้ก็ประมาณ 15 20
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งตลาดเพิ่นพี่น้อง ทางพี่เพิ่นอยากย่างค่ำ ทางบ้านบ่าวมีนี่ อยากย่าง คือว่าถ้าเปิดปุ๊บ เพิ่นก็ย่างเลย ใส่ มีอีหยัง มีอีหยังแหน่ โอ้ ตลาดเฮากับเปิด ลูกพี่ใหญ่ก็มาพี้อีกแล้ว เออ เหมือนเดิมคือเก่า
ครับ มื้อนี้ครับผม
มื้อนี้อยู่ในสมัยเนาะครับเนาะ แปลกสถานที่แหน่จักหน่อย สถานที่อยากแปลกแหน่จักหน่อย ย่างไปหยังล่ะหนุ่ยทางพุ่น แซ่บน้ำเจ๊เจียม
ฮะ แม่น ไอ้เป็นเอารถไปเฮ็ดอัน
โอ้ จักสิย่างไปเบิ่งไส พุ่นแล้วยังกินก็ได้
ก็บ่เห็นเด้
ไปต่อพี่น้องผม ได้แล้ว 2 โล ยังนี่น้องมันนะ ปีกบน
จ้ะเนาะ
เขย่าไหมคะ
บ่ เขย่า บ่เขย่า น้องละจักบาทจ้ะ
10 บาทจ้ะ
โอ้ ลงลง
ก็จะไปเฮ็ดแอร์รถครับ
เอารถไปส่ง
น้ำท่วม
20 บาทครับ พริกหอมกระเทียมทุกอย่าง 20 บาท
น้ำท่วมห้องโดยสาร มะนาว 10 มะนาว 10 บาท ว่ามันว่า
ซื้อไว้เงิน
มันสิไปไสล่ะเนี่ย
มาทันนะ มาทันบ้าน
ทัน ก็สิบักทัน หวานธรรมดานี่ตัว มันจั่งใดแม่นบ่
โอ้ มาแดดฮะ ทันแซ่บๆ ปีนี้นี่เพิ่นสิ
เพิ่นให้ซิมพี่น้อง เพิ่นให้ซิม
จักบาทคุณยายนะ
ก็มันแล่นไปหารถเพิ่น รถมีแต่คันใหม่ๆ สุดยอด
หวาน
บ่คือหมู่เด้อคันแม่ อาแต่เรื่องนกท่าพุ่นนี่ เอามา
ซิมเบิ่ง
30 บาท อันโลหนึ่งมัน 40 นะ คันเอาเต็มโลมันก็ส่ำนี่ เนี่ยโลหนึ่ง 30 ทานแซ่บเด้อแม่เด้อ ทานแซ่บ บ่ฝาด
ครับบ่
เปรี้ยวหวานอย่างเดียว
เปรี้ยวหวานอย่างเดียว
ดี บ่ต้องใส่แจ่วเลย ไปใส่แม่กวางบาทร้อยนี้เด้อนี่ ไปพี่น้อง บ่พ้อกันโดนเด้อครับเด้อนี่ เพราะว่าเพิ่นว่าประมาณ 5 โมงแลง ยี่นี่ก็ฮอดก็บ่าย 3 กว่า เฮาสิท่าบ่ได้ เฮาสิท่าบ่ได้ อำลาพาจากกันไปก่อน เดี๋ยวเบิ่งคลิปหน้า เห็นว่ามันคุ้นๆ ว่ามันแม่กวานซั่นเด้ อยู่นี่พี่น้อง ไกลปานใดก็ได้นำมา พู้น เป็นตาย้านคักแท้ใส่
แกบ่ได้เนาะ
เออ ไปคุณพ่อ ขอบคุณครับ อ่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวถามมาเวลาที่ว่าคนย่าง เพราะว่าตลาดนี่มันก็บ่คุ้นเนาะครับเนาะ ทางคน พี่กะทางเข้าในเมืองพี่น้อง เพราะก็บ่าย 3 ไป พ้อกันใหม่ ให้อาการดีๆ หายิงหนูได้ ใจสิขาด เราอย่าไปหาล่าหนู ไปบ่ทันได้ หมอห้ามอยู่พี่น้อง